สิ่งที่ควรรู้ก่อนจองกับเจ้า Honda Civic e:HEV Hybrid รุ่นใหม่ ที่เพิ่งได้มีการเปิดตัวเปิดราคาคร่าวๆกันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการมาในครั้งนี้ถือว่าไวมากเลยทีเดียวไม่ถึง 1 ปีนะครับ หลังจากที่ Civic FE โฉมปี 2022 รุ่นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบธรรมดา เปิดตัวกันไปประมาณ 7 เดือนเท่านั้นเองโดยเจ้า Civic e:HEV Hybrid รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นย่อย โดยจะเป็นรุ่น e:HEV EL Plus ราคาไม่เกิน 1,150,000 บาท และรุ่นท็อปนะครับจะเป็นรุ่น e:HEV RS ราคาไม่เกิน 1,270,000 บาท จะเห็นได้ว่าราคานี้นะครับยังเป็นราคาประมาณการยังไม่ใช่ราคาเป๊ะๆแต่อย่างใดแต่ว่าราคานั้นจะไม่เกิน rate ที่ผมบอกไปนะครับต้องมาคอยลุ้นกันอีกทีอาจจะเป็นราคารุ่นท็อป 1,249,000 บาทอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะครับโดยเจ้า Civic FE โฉมนี้นะครับแม้ว่าจะมีรุ่น e:HEV ใหม่ขึ้นมาให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่นย่อย แต่ว่าเขาก็ยังไม่ทิ้งรุ่นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบออกไปนะครับยังคงเหลือไว้อีก 2 รุ่นย่อย โดยจะเป็นรุ่น 1.5 ลิตรเทอร์โบ EL ราคา 964,900 บาท และก็รุ่น 1.5 ลิตรเทอร์โบ EL Plus ราคานั้นอยู่ที่ 109,900 บาท แต่สิ่งที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากเลยนะครับที่มีการยกเลิกรุ่น 1.5 ลิตรเทอร์โบ RS 1,199,900 บาทออกไป ไม่มีให้เลือกกันแล้วนะครับรุ่น RS รุ่นท็อปตัวนี้ใครที่ออกไปก่อนนี่ถือว่าเป็นของ rare เป็นของหายากกันเลยนะครับสะสมเอาไว้ให้ดีๆแล้วกัน โดยสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีความสนใจอยากจะได้อยากจะจองเจ้า Civic e:HEV ทั้งรุ่น EL Plus และก็รุ่น RS โฉมนี้นะครับเขาก็มีการเปิดรับจองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์และก็เบอร์โทรเอาไว้ด้านล่าง เอาไว้ให้เพื่อนๆติดต่อเข้าไปสอบถามกันได้เลยนะครับ
Okay.
โดยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปใหม่ใน Civic e:HEV โฉมใหม่ตัวนี้เลยนะครับ ที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจและมันควรจะมีมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่รุ่น Civic 1.5 ลิตร Turbo นั้นก็จะมีดังนี้นะครับ เพิ่มช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้กันแล้ว เปลี่ยนเบาะนั่งด้านหลังเป็นแบบพับแยกอิสระได้ 60-40 พร้อมหมอนรองศีรษะตรงกลางเบาะนั่งด้านหลัง เปลี่ยนโลโก้ Honda ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เป็นสีฟ้าตามสไตล์ไฮบริดเพิ่มสัญลักษณ์ e:HEV บริเวณฝาด้านท้าย เปลี่ยนจากท่อไอเสียคู่มาเป็นท่อไอเสียแบบเดียว เปลี่ยนล้ออลลอยดีไซน์ใหม่นะครับ จาก 17 นิ้วเป็นขนาดใหม่ 18 นิ้ว พร้อมยางมิชลิน Pilot Sport 4 ขนาด 235/40 R18 เพิ่มแถบตกแต่งโครเมียมบนกระจังด้านหน้า เปลี่ยนขอบหน้าต่างจากสีดำเงาเป็นสีโครเมียม เปลี่ยนมือเปิดประตูภายนอกตกแต่งด้วยโครเมียม ได้ขุมพลังแบบใหม่ เป็นแบบ Hybrid Sport iMMD ขนาด 2.0 ลิตร ที่พัฒนาเอามาจาก Honda Accord กันเลยนะครับ โดยเจ้าขุมพลังตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ Atkinson Cycle ขนาด 2.0 ลิตร 1,993 ซีซี ไม่มีเทอร์โบนะครับ ที่จะให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 145 แรงม้าที่ 6,200 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 175 นิวตันเมตรที่ 3,500 รอบต่อนาที ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว โดยตัวหนึ่งนั้นจะเอาไว้ใช้ขับเคลื่อนล้อ ส่วนอีกตัวหนึ่งนั้นก็จะทำหน้าที่เป็น generator คอยปั่นไฟไปยังแบตเตอรี่นะครับ โดยมอเตอร์ทั้ง 2 ตัวนี้เป็นแบบ AC Synchronous Permanent Magnet Electric Motor ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้าที่ 5,000 ถึง 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 315 นิวตันเมตร ที่0รอบถึง 2,000 รอบต่อนาที เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็จะได้พละกำลังรวมสูงถึง 215 แรงม้าที่ 6,200 รอบต่อนาทีกันเลยทีเดียวนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT โดยแบตเตอรี่ของ Civic e:HEV นะครับ ก็จะเป็นแบบลิเธียมไอออนขนาด 72 เซลล์ ติดตั้งอยู่ใต้เบาะด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีรูดูดความเย็นภายในห้องโดยสาร เอาไประบายความร้อนในชุดแบตเตอรี่ตามสไตล์ของรถยนต์ Hybrid ของ Honda เขาเลยนะครับ สามารถรองรับน้ำมันได้สูงสุดแค่ E20 เท่านั้น มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ 93 กรัมต่อกิโลเมตร โดยอัตราเฉลี่ยสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 25 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าขุมพลังที่ผมว่ามาตัวนี้นะครับ จะเป็นการประมาณการคร่าวๆนะครับ เพราะว่าทาง Honda ประเทศไทยนั้นยังไม่ได้เปิดเผยสเปคอะไรยังไงกันออกมาแต่อย่างใด แต่ว่าแรงม้าแรงบิดก็จะประมาณนี้นั่นแหละครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆที่น่าสนใจของ Civic e:HEV โฉมใหม่นั้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ได้ไฟหน้าแบบ LED ที่สามารถเปิดปิดได้เองแบบอัตโนมัติ ปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำได้เองแบบอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light แบบ LED ได้ไฟตัดหมอกแบบ LED ไฟท้ายนั้นก็เป็นแบบ LED C-Line ได้ระบบปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ Rain Sensor พร้อมก้านปัดน้ำฝนที่มีระบบฉีดน้ำในก้านปัด ส่วนถ้าในรุ่น RS นะครับ ก็จะมีการตกแต่งตัดด้วยสีดำคล้ายกับโฉมเดิมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้าง มือจับประตู เสาอากาศหางปลาครีบฉลาม แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ เป็นสีดำทั้งหมด ภายในห้องโดยสารนั้นก็จะถูกตกแต่งด้วยโทนสีดำหรือว่าสีเบจแล้วแต่รุ่นย่อยกันไปนะครับ เบาะนั่งนั้นก็หุ้มด้วยหนัง และหนังกลับเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดง พวงมาลัยก็หุ้มด้วยหนัง ได้ระบบชะลอความเร็วที่พวงมาลัย Deceleration Paddle Selector มีไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร Ambient Light สีแดง ได้ระบบกุญแจ Smart Keyless Entry พร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์แบบ Push Start พร้อมระบบสตาร์ทด้วยกุญแจรีโมท ได้ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เบาะนั่งคนขับปรับได้ด้วยไฟฟ้า 8 ทิศทาง ส่วนเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็ปรับได้ด้วยไฟฟ้า 4 ทิศทาง มีแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายแบบ Wireless Charger ได้ระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบ Auto Brake Hold หน้าจอมาตรวัดเป็นแบบสี Full Digital TFT ขนาด 10.2 นิ้ว ด้านระบบความบันเทิงนั้นก็มาพร้อมกับหน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด 9 นิ้วที่สามารถรองรับระบบ Apple CarPlay แบบไร้สาย Wireless ได้ มีระบบสั่งการด้วยเสียงแบบ Siri มีช่องเชื่อมต่อ USB ให้รอบคันทั้งหมด 4 ตำแหน่ง ได้ลำโพงรอบคันทั้งหมด 8 ตำแหน่ง มีระบบนำทางแบบ Navigation System มาให้ ได้ระบบ Honda Connect ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ ด้านระบบความปลอดภัยนั้นก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนรุ่น 1.5 ลิตร Turbo RS โฉมเดิมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS ระบบเสริมแรงเบรก EBD ระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบแสดงภาพมุมอับขณะเปลี่ยนเลน Honda Lane Watch ระบบเตือนความเหนื่อยล้าขณะการขับขี่ ได้กล้องมองภาพขณะถอยหลังมา 1 ตำแหน่งที่สามารถปรับมุมมองได้ 3 ระดับ ได้ระบบกุญแจนิรภัยแบบ Immobilizer พร้อมสัญญาณการขโมย ได้ถุงลมนิรภัยรอบคันทั้งหมด 6 ตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าด้านข้างม่านถุงลมนิรภัย และที่สำคัญนะครับ จุดเด่นจุดขายของ Honda Civic ทั้งรุ่น 1.5 ลิตรเทอร์โบและก็รุ่น eHEV นั้นจะได้มาทุกรุ่นย่อยเลยนั่นก็คือระบบ Honda Sensing นั่นเอง โดยระบบนี้นะครับก็จะมีระบบปรับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติ Auto High Beam ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ L Class ระบบเตือนการชนรถและคนเดินถนนพร้อมระบบช่วยเบรก CMBS ระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติแปรผัน พร้อมปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้า Adaptive Cruise Control ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่ง และระบบใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ออกไปแล้ว LCDN นั่นเองนั่นแหละครับ
Okay.
โดยสีตัวถังภายนอกนั้นก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 6 สีเลยนั้นก็ได้แก่ สีเทา Meteoroid Grey Metallic สีเงิน Lunar Silver Metallic สีดำมุก Crystal Black Pearl เพิ่มเงินอีก 6,000 บาท สีขาวมุก Platinum White Pearl เพิ่มเงินอีก 10,000 บาท สีฟ้า Morning Mist Blue Metallic มีเฉพาะในรุ่น EL Plus และสีแดง Ignite Red Metallic มีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่จองตอนนี้นะครับ เขาก็จะมีการรับประกันคุณภาพตัวรถให้นาน 3 ปีหรือว่า 100,000 กิโลเมตร พร้อม Honda Ultimate Care เพิ่มอีก 2 ปี รวมเป็น 5 ปีหรือว่า 140,000 กิโลเมตร ฟรีรับประกันระบบ Hybrid นาน 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง และก็ฟรีรับประกันแบตเตอรี่ Hybrid ทั้งหมด 10 ปีไม่จำกัดระยะทางมาให้กันอีกด้วย โดยเพื่อนๆท่านใดที่จอง Honda Civic e:HEV โฉมใหม่ตัวนี้นะครับ กับทางเซลล์น้องเมย์ที่ผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งไลน์เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ เขาก็แจ้งมาว่าจะสามารถปล่อยรถล็อตแรกกันได้ช่วงประมาณเดือนมิถุนายนปี 2022 นี้ที่จะถึงกันเลยนะครับ ใครจองก่อนได้ก่อนเรียงตามคิวเลยนะครับ ช้าอดหมดแน่นอน และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า New Honda Civic e:HEV โฉมใหม่ปี 2022 ตัวนี้กันบ้าง คิดว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคากันหรือไม่ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ